Nerd Review
ซีรีส์ที่มาจากเกม แอล โอ แอล Laugh Out Loud ไม่ใช่ถุย
อ๋อ ใช่ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเป็น Laugh Out Loud เหมือนกัน ตอนหลังก็ อ๋อ แอล แอล คือ League of Legends เออ
League of Legends ซีรีส์แอนิเมชัน Arcane เอ่อถ้าเกิดใครสงสัยว่าพี่ด้าไปอยู่ไหนมาครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
มันผ่านมา สามสี่ เดือนแล้วนะ ใช่ครับ ผมไปอยู่ไหนมาครับ
ครับนานมากครับกว่าเราจะดูฮะ Arcane เนี่ย
เอาไป ไม่มันคืออย่างงี้ ด้วยความที่จังหวะนั้นมันมันมีอย่างอื่นให้ให้ทำให้ดูเยอะแยะดิสนีย์เอย Netflix เอยอะไรเอยบางทีทำให้เราแบบเราเห็นนะ เราเห็นมันขึ้นมาเป็น top one top two นะ เห็นแต่พักไว้ก่อน
อืม
และด้วยความที่ผมไม่ได้เล่นเกมมือถือแล้ว ถามว่ารู้จัก แอล โอ แอล รู้จัก League of Legends ไหม รู้จักแหละ เพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงหลังจากที่ผมเพิ่งเลิกเล่นเกมมือถือมาแบบสักพักหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเรื่อง Arcane ที่คนพูดกันมาเนี่ยโอเค ด้วยความที่ได้ยินเสียงวิจารณ์เสียงชมดีมาก
ก็เลยไปเปิดดู
ก็เลยลองดู
กี่ตอน
แล้วแล้วประเด็นคือน้องที่บ้านผมก็บอกว่า
เออ
มันก็สนุกดี Arcane นะครับ ซีรีส์ใน Netflix นะครับ ก็เล่าเรื่องราวตัวละคร main หลักอยู่ สอง คน ตัวละครตัวที่ หนึ่ง ชื่อว่าไว คนพากย์เสียงก็คือแฮร์รี่สไตเฟลอุ้ย
แฮร์รี่สไตเฟลอ๋อ
อ่าน้องบิชอปเนี่ยแหละเคทบิชอป
เคทบิชช็อปของเรานี่เองนะฮะ
นะ แล้วอีกคนหนึ่งนะฮะก็เป็นตัวละครที่ชื่อว่าจิงส์
จิงส์แปลว่าสวย
ตัวซวย
<laughs> โอเค
ให้เสียงโดยเอลล่าเพอร์เนลนะครับ ก็นั่นแหละครับ หลักๆ ก็คือจะเรื่องราวมันจะ main หลักมันจะอยู่ที่ สอง ตัวละครนี้นะ เป็นพี่น้องกันนะครับ ที่สูญเสียครอบครัวนะฮะแล้วก็ได้การชุบเลี้ยงจากทาง
อืม
เหมือนกับเป็นผู้นำของกลุ่มแก๊งใต้ดิน
อ่า
คือเท้าความอย่างนี้นึงว่าสังคมของเขาอ่ะมันจะแบ่งเป็นคนชนชั้นบนกับคนชั้นชนชั้นล่างเออเมืองใต้ดินมันก็จะเป็นแบบกลุ่มคนที่แบบอ่าก็ก็พอจะคิดคิดกันได้เนาะว่ามันประมาณไหนส่วนชั้นบนก็จะประมาณแบบเหมือนกับในเอ่อ
อ่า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 คนจนคนจน คนมีตังค์คนมีตังค์
The Hunger Game อ่ะ
อ่าโอเค
เออรู้รู้ละฮารุลาหลักๆ ก็คือเรื่องราวเนี้ยทางคนชนชั้นบนเนี่ยค้นพบแร่ตัวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นแร่ที่หายากและมีอิทธิฤทธิ์ทางเวทมนต์แต่เป็นแร่ที่มันก็จะมีคนเก่าคนแก่ที่พอรู้เรื่องนี้มาแล้วบอกว่ามันเป็นแร่ที่ใครถือเนี่ยถ้าเกิดไปอยู่ในมือคนผิดเนี่ยมันจะนำมาสู่หายนะกับเมือง
อ่า โอ้โห
แต่คนที่ถือแร่ตัวเนี้ยที่อยู่ในเมืองเนี้ยเขามีความพยายามที่อยากจะหาวิธีในการที่ให้แร่เนี้ยมันเป็นประโยชน์ด้วยความที่เขามีพื้นหลังว่าเขาเคยได้รับการชุบชีวิตแร่นี้จากนักเวทใครสักคนทำให้แม่ของเขาฟื้นคืนชีพกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเชื่อว่าโอเคทำให้มันมันเป็นสิ่งดีมันเป็นได้เขาขอแค่ให้เวลาในการที่เขาจะพิสูจน์ตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันการที่เขาเก็บของลับตัวเนี้ยไอ้อัญมณีตัวเนี้ยอัญมณีตัวเนี้ยมันก็ไปเข้ากับที่ว่าตัวละครกลุ่มไอ้ที่เป็นเด็กใต้ดินนะนะก็คือเป็นแก๊งลักเล็กขโมยของอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาเงินนะนะพูดง่ายๆก็ไปเจอไอ้ตัวนี้แล้วก็จุดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดความวินาศสันตโลใดๆที่มันจะ
อืม อ่า เก็บของลับด้วยนะ อืม อื ม
มันจะไม่จบแค่เรื่องราวในช่วงเวลาไม่กี่ปี เพราะเรื่องนี้มันพัฒนาไปสู่วัยโตของเด็กกลุ่มนี้ด้วย มันก็ประมาณนี้ก่อนละกันเรื่องย่อนะฮะสำหรับ Arcane เนี่ย อันนี้ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยผมเท้าความไปว่าผมเกิดจากการที่ผมได้ยินหลายๆคนพูดหลายๆเพจแนะนำแล้วก็ด้วยความที่ดันมีน้องที่บ้านที่ดูแล้วก็เอ้ยบอกว่ามันสนุก
แล้วคุณดูเป็นไงบ้าง
ก็เลยลองดูไปก่อนตอนหนึ่งยังเฉยๆ
อ้าว
แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างกิมมิคบางอย่างที่ผมก็คิดว่าน่าสนใจ อย่างแรกก็คือ รู้สึกว่ามันเป็นแอนิเมชันที่มันมีเนื้อหาที่โตเกินความเป็นเด็กไปเยอะมาก Arcane เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ layer ของตัวละคร character ที่มันค่อนข้างหยาบนิดนึง เหมือนกับว่ามันจะค่อนข้างแบบเขียนภาพตัวละครขึ้นมาให้มันดูแบบดิบ
อ่า
อ่ะอันเนี้ยเรารู้สึกแล้วว่ามันไม่น่าใช่แอนิเมชันสำหรับเด็กแล้ว
อืมอืม
น่าจะค่อนข้างไปทางผู้ใหญ่และอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ผมพูดในแบบที่ผมไม่ได้ไม่ได้เคยเล่น
เออ
League of Legends มาก่อนเลยไม่ get ว่ามันมันจะประมาณไหน
อ่า ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าถ้าไม่เล่น League of Legends บางทีดูเรื่องนี้อาจจะไม่อิน
ตอนแรกผมถามถามที่บ้านผมถามน้องว่าเออเอาจริงไม่ได้ get เกมนี้เลยว่ะดูจะสนุกเหรอมันบอกว่ามันก็ไม่เล่นมันก็ดูรู้เรื่อง
เออ อ๋อเหรอหรือหรือมึงไม่รู้เรื่องมากกว่าวะ
เออซึ่งดูรู้เรื่องไหม ดูรู้เรื่องไหมใช่ดูรู้เรื่องแต่ผมรู้สึกว่าผมแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าจะมีหลาย
เออ
ๆ อย่างที่ refer จากเกม ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นเกมมาก่อนน่าจะ
เออ
get the point ง่ายกว่าเอางี้ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าน่าจะ get the point ง่ายกว่า แต่คนที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะต้องใช้เวลาในการติดตามเนื้อเรื่องไประดับหนึ่งแล้วก็อาจจะพออ้อโอเค
เออเออ
พอจะจัดโครงสร้างองค์ประกอบนู่นนี่นั่น พอจะ get อะไรบางอย่างขึ้นมาบ้าง แต่อาจจะไม่เท่าคนเล่นเกมมาก่อน อย่างที่ผมบอกตอนแรกกับผมดูมาเนี่ยยังรู้สึกแบบ ด้วยความที่เนื้องานแอนิเมชันมันค่อนข้างแบบดิบๆเราเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างไม่ได้มีสีสันจัดจ้าน
ครับ
แล้วก็พอความไม่มีสีสันจัดจ้านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเค มันอาจจะทำให้เราต้องการเน้นเสพงานเล่าเรื่องหรือเปล่า story หรือเปล่า แต่ผมดูไปในตอนแรกก็ยังรู้สึกว่า story ก็ยังไม่ได้แบบมีอะไรที่ว้าวขนาดนั้น
อืม
แต่มันมีองค์ประกอบของการที่มันเริ่มใส่คำว่า politics เข้าไปในเนื้อเรื่องแล้วในตัวตอนแรกผมเลยโอเคเฮ้ยมุมนี้น่าสนใจก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นลองตามต่ออีกสักตอนสองตอนละกันเผื่อถ้าเกิดมัน work จริงๆก็จะได้ดูกันไปยาวๆ
อืม เขาแบ่งเป็นเก้าตอนสามองค์องค์ละอาทิตย์ละสามตอน
อ๋อเหรอ
มิน่าล่ะมึงถึงจะง่วงง่วงนอนนอนตอนหนึ่งถึงสาม
ก็นั่นแหละตอนแรกมันเหมือนเหมือนหมัดฮุกมันยังไม่มา
อ่ายังหนืดหนืดนิดนึง
เหนื่อยๆนิดนึง
อ่าไปขึ้นองค์สององค์สามข้างหลัง
อ่ะแต่พอเข้าองค์สององค์สามที่ณัฐวุฒิบอกเออโอเคเริ่มได้แล้วเริ่มได้ที่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
แต่องค์แรกก็มันก็ทิ้งเชื้อไว้น่าสนใจ พอเข้าสู่องค์สองเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่พัฒนาการตัวละครมันก็จะไปสู่อีกช่วงเวลาหนึ่งแล้วเออเราก็จะเห็นความเติบโตของตัวละครนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โลกที่มันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปด้วยความที่วิวัฒนาการของตัวอัญมณีตัวนี้มันถูกพัฒนาจนถึงจุดที่มีการ
อืม
publish ไปยังคนข้างนอกได้รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มองว่าโอเคในมุมของการที่มันใส่คำว่า politics เข้าไปในเส้นเรื่องของไอตัว Arcane เนี่ยมันมีอะไรที่ สนุกมันค่อนข้างเข้มข้น แต่ถ้าถามว่าผมจะมาติดประเด็นตรงไหนเป็นพิเศษเนี่ยผมก็จะมารู้สึกในช่วงองค์ที่สามน่าจะราวๆตอนที่แปดตอนที่เก้าคือโดยองค์รวมทั้งหมดน่ะถามว่าซีรีส์มันดำเนินเรื่องได้สนุกไหมสนุกมีความน่าสนใจพอสมควรแล้วเราก็รู้สึกว่างานบทงานอะไรต่อมีอะไรมันก็ค่อนข้างเล่าเรื่องแบบกำลังดีโอเครายละเอียดนู่นนี่นั่นอ่ะบางทีอาจจะมีมุกที่แบบว่าการย้อนอดีตย้อนความบางทีอาจจะใช้เวลาแบบผ่านไปหลายๆตอนอาจจะค่อยๆหยิบมุมตัวละครตัวนั้นขึ้นมาตัวนี้ขึ้นมาเออซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีมุมมุมมุมนี้ของตัวละครตัวนี้นะ
แล้วก็ไปเล่าใน flashback
เล่า flashback ในตอนหลังๆหรือตอนอะไรสักตอนมันจะหยิบขึ้นมาแล้วอ๋อเราจะเข้าใจตัวละครภาพตัวละครที่มันโตมาเป็นคนแบบนี้ได้มากขึ้นเพราะมันจะย้อนไปกลับไปเล่าช่วงตอนเด็กของแต่ละตัวละครสำคัญข้อเสียเนี่ยก็คือมันจะมีอยู่สองส่วน
อ่ามากขึ้น เออ
ส่วนแรกคือมันมีตัวละครที่ส่อแววจะเป็น แอล จี บี ที คิว อยู่ในตัวละอยู่
อันนี้คือข้อเสียเหรอ
ในเรื่องราวนี้
เดี๋ยวนะคุณจะโดนทัวร์ลงไหมเนี่ย
ไม่คือผมจะอธิบายในแบบที่มีเหตุมีผล
ดีๆนะ
อ่ะตัวละคร Y นะครับกับอีกตัวหนึ่งแคทลินแคทลินนี่ใครให้เสียงรู้ไหมเคที่เหลียง
อ่าเคที่เหลียงคุณคุณละ
เคที่เหลียงเนี่ยโชแชง
เออโชแชงรีเดมชั่น
โชแชงรีเดมถุยโชแชงแฮร์รี่แหละคือผมว่าเหตุจูงใจที่สองตัวละครนี้มีความสัมพันธ์เชิงลึกอ่ะมันมันเบาไป
อ่ะ อ๋อคุณรู้สึกว่าความ strong ของเหตุผลของการที่สองคนนี้จะรักกันไม่หนักแน่นพออ่า
อืม
เขาอาจจะเหงาก็ได้คุณบางทีคนเหงาก็ทำอะไรแบบที่ไม่คิดอ่ะ
ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเจตนาของการสร้างตัวละครขึ้นมาเนี่ยวิโอเลตแคทลินเนี่ยมันค่อนข้างเป็นภาพต่างด้วยความที่ยุคสมัยเนี่ยเอาจริงๆในแง่ของ แอล จี บี ที คิว อ่ะมันมันมีภาพที่มันหลากหลายอยู่แล้ว
อ่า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 
เออแต่ผมรู้สึกว่าการแบบ setting ตัวละครวิโอเลตเป็นแบบสาวห้าวผมสั้น
อ่า
look ทอมทอม
อ่า
กับอีกคนนึงเป็นหญิงมีความแกร่งมีความกล้าแต่มีความไว้ผมยาวมีความสวยสวยเก๋มีความ
อ๋อคุณพยายามจะบอกว่าไอ้การไว้ผมยาวของตัวละครเนี่ยมันก็มีประเด็นเหมือนกันใช่ไหม
คือโอเคมันมันอาจจะเป็นเจตนาที่มันทำให้เรารู้สึกว่าการที่สองตัวละครนี้มาอยู่ในช่วงซีนเดียวกันมันอาจจะมีความให้คนอยากจับจิ้นกันได้
อ๋อมีความตั้งใจจนเกินไป
ใช่ซึ่ง
จนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ make sense สำหรับคุณ
มันไม่ค่อย make sense
อ่าโอเค
คือคือหนังมันจะพยายามให้ detail ระหว่างทางอยู่บ้างแต่
แต่
มันยังน้อยเกินไปที่ทำให้เรารู้สึกว่าสองคนนี้มันมีความรู้สึก
รักกันจริงๆ
อืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่ะคือตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดนะในเกมหลักเขาก็ไม่ยืนยันอ๋อ
อ๋อนี่เห็นไหมคำถามกลับมาที่เดิมไม่ดูเกมไม่เล่นเกมจะรู้เรื่องไหม
อาจจะไม่อินเท่า
เออกูว่าสรุปคือไม่อินเท่าดังนั้น
ก็เป็นไปได้ อ่าฮะ
Arcane อาจจะเป็นหนังที่ดีนะฮะ
อ่าฮะ อ่ะแล้วมีอีกประเด็นอ่ะเดี๋ยวขออีกประเด็น
อ่ามีอะไรอีก ได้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 
จะจบแล้วตอนแปดตอนเก้าอ่ะผมว่ามันรีบ
รีบทำไปหน่อย
ไม่ได้รีบทำหมายถึงรีบสรุปนิดนึง
อ่าเอาทำไมอ่ะ
รีบ conclude อ่าด้วยความที่องค์ประกอบของเรื่องเยอะอยู่ประมาณนึง
ครับผม
คือบางจังหวะตัวละครที่ควรแบบควรจะเล่าตัวละครบางตัวที่ควรจะพุทขึ้นมาให้มีความสำคัญก็โดน drop ลงไปบางตัวที่แบบว่าเล่ามาเสียยิ่งใหญ่กลายเป็นว่าถึงเวลาจริงไม่ได้ใช้คุ้มค่าขนาดนั้นนี่แหละมันเลยทำให้ผมเอาจริงกราฟของผมอะผมรู้สึกว่ามันวิ่งไปในทางที่ดีนะหนึ่ง
อืมอืมอืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดวิ่งไปในทางที่ดีแต่พอเข้าสู่ ช่วงแปดช่วงเก้าเนี่ยมันจะเริ่มตกตกแล้วมันจะเริ่มมีความขยักขย่อนของ
อืม
การค่อยๆคลี่คลายบางอย่างบางเหตุการณ์บางตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะทำให้มันดีกว่านี้ได้
เออ เคลียร์กว่านี้หน่อยนี่น้องเขาบอกว่ารอดูซีซั่นสองครับ จบแบบนี้เอามีดมาแทงกันเถอะ
เอาจริงๆนะมันมีผลต่อตอนจบด้วยนะสำหรับผมนะคือถามว่าจบแบบที่ณัฐวุฒิพูดเนี่ยเอาจริงๆอ่ะมัน
เออเออ
cliffhanger ไหมใช่
อืมอืมอืม
มัน cliffhanger แหละแล้วก็
มันมันก็คือ
จบแบบตั้งใจเลยว่าจะมีซีซั่นต่อนะโอเคซึ่งอันนี้เข้าใจเพราะว่าอาจจะมีเจตนาด้วยความที่โอเคฐานแฟนมันดีอยู่แล้วอ่ะ
เออ จะทำต่อ
แล้วก็พอจะทำต่อเนี่ยโอเคด้วยความที่คุณเล่าเรื่องซีซั่นแรกก็ไม่ได้แย่แล้วมันก็ค่อนข้างออกมาดีแต่อย่างที่บอกอะตอนแปดตอนเก้าเดี๋ยวพอคุณค่อยๆคุณพยายามขมวดปมหลายๆเรื่องอะ
อืม มันอีลับอีเหลือ
มันแบบไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสำหรับผมอะ
อ่าก็เริ่ม
มันเลยทำให้แบบตอนจบแทนที่มันจะเหวี่ยงแล้วแบบเหวี่ยงหมัดอะ
เหวี่ยงฮุกเลย ระวังระวังไม้ระวังไม้ไอสัตว์ระวังไม้ฮุกเลย
โป๊ะ
กลายเป็นว่า
มันแบบง้างรอแล้ว
เออ ง้างเหมือนจอร์จินโญ่อะ เออ
วืดไปนิด มันจะวืดไปนิดนึงแต่ถามว่าโดนไหมโดนโดนฉลับฉลับ
อ่า เออ
มันไม่โดนจังๆไง
อ่า ไม่โดนจังๆเออ
คือแทนที่จะหมุกแตกไม่แตกคือคือแค่แบบโอ้แก้มช้ำ
เปรียบเทียบไปเรื่อยมึงอะ อ่า โอเค
ก็ถ้าเกิดให้คะแนนอะผมจะให้ที่ แปดจุดห้า
แปดจุดห้า
เต็มสิบนะครับ
นะฮะก็ยังเป็นอะไรที่น่าดูอยู่ดี แต่ถามว่าคนที่ดู แอล แอล อาจจะให้เก้าหรือให้สิบ
ใช่เข้าใจเพราะว่าเกรดเฉลี่ยใน ไอ เอ็ม ดี บี มันสูงมากเลยเรื่องนี้ให้เก้ากว่าเลยนะ
เออน่าจะเป็น อ้าว คนคุณคนเล่นเกมเยอะแยะ
ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นคนฐานแฟนเกมอยู่พอสมควรแล้วจะรู้สึกกับเรื่องนี้เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คนไม่ได้เล่นเกมดูได้แล้วพอเข้าใจพอรู้เรื่องไหมรู้เรื่องแต่มันอาจจะไม่ได้อรรถรสบางอย่างเท่ากับคนที่เล่นเกมมาก่อนนั่นแหละนี่เอกวุฒิ
อ่า โอเค
<laughs> ผมเป็นแฟนเกมเหมือนกันครับแต่ในฐานะคนดูหนังรู้สึกแบบที่พี่พูดเลยดูรีบๆไปหน่อยช่วงสามรวมถึงโมเมนต์เคสกับไวด้วยเข้าใจว่าทางค่ายก็คงอยากให้เจนนี่จิ้นกันเฉยๆอืม
แต่ด้วยแรงอวยผมให้เก้า <laughs> ด้วยแรงอวย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจคืออย่างที่บอกอ่ะพอเป็นแฟนเกมมันอาจจะมีข้อได้เปรียบกว่าคนที่ไม่ใช่แฟนเกมแต่
เดี๋ยว รู้เยอะกว่าสนุกกว่า
เออเออแต่พูดอย่างเงี้ยผมรู้สึกเออชื่นใจเออเฮ้ยอย่างน้อยก็มีคนเข้าใจกว่าผมว่ะ
อ่ะ มีคนเข้าใจ โอเค
โอเค